Z โฟร์ นะครับ กับชุดท่อสูตร Euro Art นะครับ อันนี้เป็นเซตที่ สาม ก็คือมีแต่ชุดท้ายหม้อพักสูตรเสียงซุปเปอร์คาร์นะครับ คันนี้ใช้เป็นปลาย M นะฮะ เสียงก็ดุดุนุ่มแน่น แล้วก็อัตราเร่งรุนแรงกว่าเดิมนะฮะ สูตรรับหญิงทองหล่อนะครับคันนี้สนใจยังไงนะ Z โฟร์ หรือตระกูล บี เอ็ม ทุกรุ่นนะฮะ มาอาร์ทอซิ่งได้เลยจบแน่นอน ขอบคุณครับ แรงด้วยเด็กๆโอ้โหวิ่งดีชิบเป่งเลย หญิงกรี๊ดอะรับประกัน